เดินดีๆ
โอ้ย ก็เบาๆ
วันนี้พี่ลำดวนเอาอะไรมาพี่นาคอีก
ฉันไหว้จะเอาผู้ใหญ่
ไหว้พระเถอะลำดวน
ข้าวต้มร้อนๆจะแม่นาคเนี่ยปลาสดๆจากรอบที่พ่อบัวเขากู้มาเมื่อเช้านะกินเยอะๆลูกจะได้แข็งแรง
ลำดวนดีต่อฉันมาก ลำดวนเป็นเพื่อนที่ดีของฉันจริงๆ ลูกของนาคและพี่มากรับรู้ คงจะซึ้งใจเหมือนอย่างนาค
โอ้ยอย่าพูดมากไปเลยแม่นาค นี่โกะ เอาข้าวต้มนี่ไปจัดการนะแล้วก็แบ่งให้คนข้างล่างด้วยจ้ะ
ทุกคนดีต่อฉันมาก ดีต่อนาคเหลือเกิน พี่มากจ๋า นาคไม่เป็นไรแล้ว ลูกของเราใกล้คลอดเต็มทีแล้ว
โอ ละเฮ โอ ละ ดวงใจคนดี ลูกจ๋า ดึกแล้วนะแสงดาวสว่างสวัยดวงใจอย่ากวนแม่เลย
ฝนตกทีไรดินฟ้ากระจ่ำใสดี เอ๊ะ นั่นไม่ใช่แสหมอตำแยนี่วะ บ้านใครคลอดลูกแต่เช้าอีกแล้วหรอวะ บ้านใครคลอดลูกแต่เช้าละโยม
ดีเจ้าค่ะพระคุณท่านบ้านแม่นาค เมียพ่อมากที่ไปเป็นทหารอยู่บางกอกเลยเจ้าค่ะให้คนมาตามอีฉันตั้งแต่เช้ามืดแล้วล่ะเจ้าค่ะพระคุณท่าน
อ้าวงั้นโยมรีบไปเถอะนะโยม
เจ้าค่ะ ท่านพระครูเจ้าค่ะเห็นลุงกินน้ำลงตรงนั้นหรือเปล่าเจ้าค่ะท่าน
อ๋อเห็นแล้ว หลังจากฝนตกพอแดดออกมันก็เกิดลุงกินน้ำตามธรรมชาติหรอก มันไม่ได้เป็นลางร้ายแล้วเราโยม <laughs> โยมรีบไปเถอะป่านเนี่ย เด็กมันคอยโยมอยู่แล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ไปเร็ว
สัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมเกิดไปตามกรรมนะครับหลวงพ่อ
เหรอ นี่ พวกเองพวกผู้ชายนะลบหลีกกันไปให้หมดนะแล้วเตรียมทำน้ำร้อนเอาไว้ให้ข้าด้วยแล้วอย่าลืมหากระด้างมารอรับเด็กด้วยนะเว้ยเฮ้ยเร็วๆนะ
ไปพวกเองฟังแล้วคำสั่งของ
มาจากไหนไม่ได้ ดีนะ ดี โอ้ยนี่มานั่งนี่ นี่ไม่ได้ เด็กมันขวางลำตัวอยู่วะ ข้าจะทำยังไงเนี่ยมันไม่ยอมหมุนหัวออกมาซะด้วยสิ นี่เอ็งไปเอาข้าวสารเบรกแล้วก็เอาเบี้ยเด็กมาควายข้าทีเร็วเร็ว เอาไม่ลากเบรกทีนะโอ้ย
เฮ้ย ทำไม ร้องเสียงดังอย่างนั้นน่ะ
อีกทีนะ โอ้ย อีกทีไม่ได้ที แบ่งทีนะไม่ได้แบ่งทีนะ อีกทีไม่ได้ที อีกทีนะไม่ได้ทีเร็วอีกทีเอา ช่วยด้วย ไม่น่า ไม่น่า นี่นะไม่น่า ไม่น่า ไม่น่า
น่าคงใกล้คลอดแล้วล่ะผู้ใหญ่ แต่ทำไมไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละแปลกใจอยู่เนี่ย
เออนั่นสิพี่เบิ้ม
เอาไงดีเนี่ย แม่หมอมาแล้ว
แม่นาคหมดแรงสิ้นลมตายเสร็จแล้วพ่อผู้ใหญ่ ลูกก็ตายในท้องแม่นาคก็ตายทั้งกลมโธ่เอ้ยน่าสงสารจริงๆนะพ่อผู้ใหญ่